ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างโดยอ้างอิงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง โดยมีคณะสำรวจถ้ำ 13 คนได้ลงไปสำรวจถ้ำที่ชื่อว่า The Mother of All Cave อิซาอาลาเป็นผลว่ามีเพียงผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวเท่านั้น และคลิปนี้คือการสปอยภาพยนตร์เรื่องแซงถ้ำ ดิ่งท้าตาย ปี 2011 เรื่องราวนะครับได้เริ่มต้นขึ้นกับมหาเศรษฐีชาวอเมริกันที่มีชื่อว่าคอล โดยเขาเป็นนักลงทุนที่สนับสนุนการสำรวจ โดยการออกค่าใช้จ่ายให้กับนักสำรวจจำนวนมากทั่วโลกณที่ปากัวนิวกินี เขาได้เดินทางมาพร้อมกับภรรยาของเขาที่มีชื่อว่าวิกตอเรีย ในการพบกับลูกชายของนักสำรวจถ้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เขามีชื่อว่าจอร์จที่ออกมาต้อนรับสองสามีภรรยา ซึ่งคอลก็ได้แนะนำตัวภรรยาว่าเธอเป็นนักปีนเขาตัวยงและเธอจะทำให้ทริปนี้ไม่เหมือนเดิม ทั้ง 3 คนนะครับได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อมุ่งหน้าไปยังถ้ำที่มีชื่อว่าอิซาอาลาซึ่งมีระบบภายในที่โคตรจะซับซ้อน และท้าทายนักผจญถ้ำเป็นอย่างมากอยากจะบอกว่าถ้ำนี้เนี่ยมันมีจริงด้วยนะครับและมันก็ตั้งอยู่ที่ปากัวนิวกินีเม็กซิโกเนี่ยโดยทุกวันนี้ก็ยังคงไม่มีใครสำรวจถ้ำนี้ได้ 100% เพราะความลึกลับของมันครับโอเคก็เหมือนที่เกริ่นมาตอนต้นเรื่องนะเขาเรื่องกันต่อเลย โดยในขณะนั้นภายในถ้ำเองแฟรงค์แม็กไกวร์พ่อของจอร์จก็กำลังยุ่งกับการสำรวจสถานที่ต่างๆรอบๆถ้ำกับทีมงานคนอื่นๆของเขา โดยแฟรงค์มีชื่อเสียงในการสำรวจถ้ำเป็นอย่างมาก ตัวของเขาได้มอบชีวิตทั้งชีวิตให้กับการสำรวจถ้ำต่างๆ เขาไปมาแทบจะหมดแล้ว ยกเว้นแต่ที่นี่ที่เขาต้องการพิชิต โดยไม่รู้ว่าในคราวนี้เขาจะต้องสูญเสียอะไรไปบ้าง ทางด้านของลูกชายอย่างจอร์จก็กำลังจัดเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อพาวิกตอเรียนักปีนเขาให้เธอได้ผจญภัยกับการลงสำรวจถ้ำเป็นครั้งแรกในชีวิตของเธอ ส่วนคอลนั้นไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เขาต้องการความมันแบบถึงพริกถึงขิง ตัวของเขาก็โจรลงไปข้างล่างโดยร่มชูชีพที่ติดตัวไปด้วยแม่เป็นมหาเศรษฐีที่บ้าและมันจริงๆ ทางด้านของแฟรงค์และผู้ช่วยของเขาอย่างจูดก็กำลังลงไปสำรวจและที่ส่วนที่ยังไม่ถูกค้นพบ โดยช่องทางที่ตะการตาก็ทำให้ทุกคนที่รออยู่ด้านนอกและมองพวกเขาผ่านกล้องต้องทึ่งไปกับทัศนียภาพที่เห็น แต่ช่วงเวลาตื่นตานั้นก็มีได้แค่แป๊บเดียวครับ เมื่อจูดเนี่ยเกิดปัญหาเมื่ออุปกรณ์ดำน้ำของเธอเกิดการรั่วซึม จึงทำให้ตัวของจูดถึงกับเสียสติทำให้เธอเพิ่มการใช้ออกซิเจนมากขึ้น ในขณะที่แฟรงก์ก็พยายามบอกให้เธอใจเย็นๆเพราะประสบการณ์ของเขากำลังจะบอกเธอว่าเธอกำลังฆ่าตัวเอง ในท้ายที่สุดแล้วด้วยความตื่นตระหนกของจูดสุดท้ายก็ทำให้เธอเนี่ยขาดอากาศหายใจครับ และเธอก็เป็นคนแรกที่ตุยจากเหตุการณ์สำรวจถ้ำในครั้งนี้ ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดผ่านหน้าจอเนี่ยก็ถึงกับช็อกและเพิ่มแรงกดดันให้กับตัวของตัวเองจอห์นเนี่ยแทบไม่อยากเชื่อว่าพ่อของเขาจะสั่งให้จูดถอดหน้ากากเพื่อการหายใจสลับกับสูดออกซิเจน เขาจึงโทษว่าสาเหตุที่จูดตายเนี่ยเป็นเพราะพ่อของเขา แต่ทั้งทีมก็พยายามสงบสติอารมณ์ของจอร์จก่อนจะบอกว่าพ่อของเธอพยายามจะช่วยเหลือจูดอยู่ต่างหากในวินาทีความเป็นความตายแทบจะไม่มีใครสามารถคงสติของตัวเองได้หากนายไม่อยู่ในเหตุการณ์นั้นนายก็ไม่รู้หรอกซึ่งในขณะที่ทีมกำลังทะเลาะกันอยู่นั่นเองแฟรงก์ก็โผล่ขึ้นมาพร้อมกับศพของจูดโดยที่ไม่พูดอะไรแต่เหตุการณ์เลวร้ายทั้งหมดมันเพิ่งเริ่มครับเมื่อด้านนอกตอนนี้ก็กำลังเกิดพายุฟ้าฝนกระหน่ำทำให้ทีมที่ standby อยู่ด้านนอกเนี่ยรีบแจ้งให้กับทีมสำรวจในถ้ำได้รู้แต่พวกเขาก็ไม่สนใจเพราะมัวแต่เศร้าโศกกับการจากไปของจูดและแฟรงก์ก็สั่งให้ลูกน้องของเขาทั้งสองคนอย่างเจดีและลิสพาจอร์จขึ้นไปข้างบนเพื่อสงบสติอารมณ์โดยที่มีลูก้าจะพาพวกเขาทั้ง3คนขึ้นไปทว่าในขณะที่พวกเขากำลังเตรียมตัวที่จะขึ้นไปยังพื้นผิวนั้นจู่ๆมวลน้ำมหาศาลก็ไหลท่วมทางขึ้นจนพัดพาทีมของจอร์จให้ร่วงลงไปข้างล่างอีกครั้งทำให้แฟรงค์ต้องรีบมาช่วยเหลือลูกชายพร้อมกับลูกน้องแต่ว่ามันก็สายเกินไปเหลือเพียงแค่ลูก้าเท่านั้นแต่เขาก็ประสบอุบัติเหตุใบหน้าไปกระแทกกับหินใต้น้ำจนทำให้หน้าของเขาเวอะไปข้างแฟรงค์ไม่มีทางเลือกนอกจากจะช่วยให้ลูกน้องหนีพ้นจากความทรมานด้วยการจับเขากดน้ำและแซงว่าเรื่องทุกอย่างโอเคตอนนี้แฟรงค์ต้องรีบพาทุกคนขึ้นไปยังที่สูงหลบหนีมวลน้ำที่กำลังไล่หลังพวกเขามาเรื่อยๆโดยหนึ่งในนั้นก็คือมหาเศรษฐีคอลและภรรยาของเขาที่ต่างดูแลกันด้วยความเป็นห่วงพวกเขาไม่รู้ว่าแฟรงค์จะเอายังไงต่อหนึ่งในทีมเนี่ยได้เสนอว่าให้รอทีมกู้ภัยแฟรงก์ก็บอกว่าจะไม่มีใครมาหรอกเพราะพวกข้างบนเนี่ยจะคิดว่าพวกเรานั้นตายกันหมดแล้วทางรอดเดียวที่จะเป็นไปได้นั่นก็คือการตามกระแสน้ำให้ไหลออกไปจนถึงมหาสมุทรซึ่งคำตอบนี้ก็เป็นคำตอบที่ทุกคนไม่อยากจะได้ยินนักเพราะหากมันไม่เป็นตามที่แฟรงค์คาดการไว้นั่นหมายความว่าพวกเขาทั้งหมดจะต้องจมน้ำตายเมื่อการเดินทางเริ่มขึ้นมันก็เป็นไปอย่างยากลำบากเพราะทางกระแสน้ำที่ไหลลงมาจากถ้ำและความชื้นแฉะนี้เองก็ทำให้อาการป่วยของหนึ่งในลูกน้องของแฟรงค์ที่มีชื่อว่าโจชัวเริ่มไม่สู้ดีนักเขาไม่อยากเป็นภาระของทีมจึงยอมอยู่หลังท้ายและซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบๆในวาระสุดท้ายของเขาเขาได้สลักชื่อตัวเองไว้ว่าตัวของเขานั้นได้เคยมาพิชิตที่ถ้ำแห่งนี้ด้วยความตึงเครียดที่ลูกน้องของตัวเองหายไปทำให้แฟรงค์ตกอยู่ในภาวะแบกรับความกดดันอย่างสุดขีดจึงทำให้ตัวของเขาถึงกับทะเลาะกับตัวของคอลที่กำลังหยิบเอาวิดีโอมาถ่ายไปรอบๆด้วยความตื่นเต้นจอร์จได้ขออนุญาตพ่อของเขาในการออกสำรวจปีนถ้ำเพื่อหาทางออกด้วยความเชื่อมั่นของวิกตอเรียที่มั่นใจว่าจอร์จมีทักษะปีนเขาเก่งกว่าเธอแฟรงค์ทำใจอยู่นานก่อนจะอนุญาตให้ลูกชายปีนไปยังส่วนต่างๆของถ้ำเพื่อหาทางช่วยพวกเขาทั้งหมดซึ่งจอร์จก็ทำได้และเขาก็ต้องการให้คนอื่นๆตามเส้นทางที่ตัวเองนั้นได้ไต่มาแต่แล้ววิกตอเรียที่ตอนนี้เธออยู่ในอาการ hypothermia ทำให้ตัวของเธอเนี่ยพลาดท่าไหวต่อแสงไฟฉายและร่วงลงไปจนผมติดอยู่กับลอกเชือกด้วยความเจ็บปวดเธอตัดสินใจใช้มีดมาตัดผมของเธอจึงทำให้ร่างของเธอนั้นต้องตกลงน้ำไปอย่างช่วยไม่ได้คอกรีดร้องด้วยความเสียใจในช่วงเวลานี้แฟรงก์ก็ถือโอกาสบอกกับลูกชายว่าในช่วงเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานการตัดสินใจ แม้แต่เพียงเสี้ยววินาทีนั้นมันตัดสินความเป็นความตายของเราได้จอร์จก็ได้ร้องไห้ออกมาด้วยความกลัวในขณะที่คุณพ่อก็เข้าไปกอดลูกชายและพวกเขาทั้ง3คนก็ได้ตัดสินใจออกเดินทางกันต่อโดยสภาพที่ยากลำบากภายในถ้ำและออกซิเจนที่น้อยลงเรื่อยๆทำให้พวกเขาต้องหยุดพักเป็นระยะเพื่อหาทางออกในการหนีน้ำที่กำลังพุ่งสูงขึ้นมาเขาที่มองสายน้ำไปอย่างสิ้นหวังจึงเลือกที่จะขโมยถังออกซิเจนและดำน้ำหายไปจอร์จที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็รีบฟ้องพ่อแต่มันก็ไม่ทันแล้วแถมยังไม่มีทางที่แฟรงค์นั้นจะดำน้ำตามเข้าไปได้ทั้งสองพ่อลูกจึงไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องหาทางออกจากถ้ำนี้ด้วยตัวเองและดูเหมือนว่าโชคจะเข้าข้างพวกเขาเมื่อจอร์จสังเกตเห็นรอยขี้ของค้างคาวที่ลอยมาเป็นทางยาวเขาจึงมั่นใจว่าพวกมันน่าจะใช้โพรงนี้ในการออกไปยังถ้ำด้านนอกเพราะค้างคาวเนี่ยคงไม่ว่ายน้ำมาหรอกใช่ไหมสิ่งนี้เองก็สร้างความหวังให้กับแฟรงค์เป็นอย่างมากทั้งสองพ่อลูกจึงตัดสินใจที่จะไปทางนี้ซึ่งเป็นทางแคบๆและมืดมิดจนแทบจะหาทางไม่ออกแต่แล้วแสงไฟริบหรี่ก็ได้แสดงให้พวกเขาเห็นถึงเส้นทางผ่านถ้ำขนาดใหญ่ที่มีแสงสว่างจ้าจนเหมือนกับประตูทางเข้าของสวรรค์ที่มีซากรถถังตั้งแต่งานอยู่ใจกลางการค้นพบนี้ทำให้สองพ่อลูกรู้สึกทึ่งเป็นอย่างมากแฟรงค์ถึงกับรู้ว่ารถถังเนี่ยเป็นรถถังสะเทินน้ำสะเทินบกนั่นแสดงว่าพวกเราอยู่ใกล้ชายหาดมากๆแล้วเขาถามพ่อว่ารู้ไหมว่ารถถังมาอยู่นี่ได้ไงซึ่งคำตอบที่จอร์จคิดก็คงเป็นทฤษฎีที่ว่ารถถังเนี่ยมันหนักเกินไปและร่วงลงมาใต้ถ้ำและติดแงกอยู่ที่นี่ตั้งแต่นั้นมาซึ่งไกลๆก็มีร่างของเจ้าของรถถังเป็นโครงกระดูกสองร่างที่นอนอยู่ไม่ห่างกันมากนักทั้งสองพ่อลูกพยายามหาเสบียงเท่าที่หาได้อย่างเชื้อเพลิงจากถังน้ำมันก็นำมาทำคบไฟพร้อมสลักชื่อของตัวเองและคุณพ่อไว้ในรถถังว่าพวกเขาเคยมาพิชิตที่นี่แล้วแต่ดูเหมือนว่าเหตุการณ์แห่งความสุขใกล้จะจบลงเมื่อทั้งสองคนได้ยินเสียงเหมือนกับคอลอยตามช่องอากาศออกมาทั้งสองพ่อลูกจึงค่อยๆออกไปสำรวจและพบกับเสบียงของเขาที่วางกองอยู่ซึ่งมันก็อยู่ในสภาพแทบจะใช้งานไปได้แล้วสักพักเขาก็โผล่เข้ามาเหมือนกับคนเสียสติจอร์จก็ได้ถามเขาว่าทำไมถึงทำแบบนั้นคุณทำให้เรื่องทุกอย่างมันยากคุณขโมยของพวกเราและหนีไปคอก็แก้ตัวน้ำขุ่นๆว่าที่เขาทำอย่างนั้นก็เพื่อจะออกไปตามหาหน่วยกู้ภัยและกลับมาช่วยเหลือทั้งสองคนแต่แฟรงค์เองก็ไม่เชื่อครับเขาบอกกับลูกชายว่าอย่าไปสนใจมันเลยเรามาหาทางออกจากที่นี่ต่อกันดีกว่าพอพูดจบแฟรงค์ก็ไปจัดการเตรียมข้าวของเพื่อจะดำน้ำออกไปในขณะที่จอร์จก็ได้ไปตรวจสอบเส้นทางน้ำด้านล่างแต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ดันเกิดขึ้นเมื่อความบ้าคลั่งของคอได้กัดกินเขาจนเสียสติและเข้าจู่โจมแฟรงค์จากทางด้านหลังด้วยก้อนหินก้อนเบ้อเริ่มเขากระหน่ำทุบแฟรงค์จนหลังของเขาไปทิ่มเขากับหินงอกหินย้อยจอร์จเห็นอย่างนั้นก็โกรธมากรีบวิ่งเข้ามาช่วยเหลือคุณพ่อโดยการใช้คบเพลิงฟาดใส่หน้าของมันพร้อมๆกับรีบจับร่างของมันกดลงในน้ำจนสุดท้ายแล้วก็สามารถจัดการไอ้บ้าคอได้ส่วนแฟรงค์นั้นอยู่ในอาการบาดเจ็บสาหัสเพราะกระดูกสันหลังของเขาถูกทำลายด้วยก้อนหินงอกจนทะลุไปถึงปอดและทันใดนั้นไอ้เจ้าคอเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาแต่ทว่าคราวนี้เขาฟื้นขึ้นมาพร้อมกับสติเต็มเปี่ยมและนึกเสียใจกับสิ่งที่เขาทำลงไป เขาไม่รู้จะสู้หน้าจอร์จยังไง ก็เลยตัดสินใจกระโดดดำน้ำหนีไป ในขณะที่ทางแฟรงค์เองก็รู้ตัวดีว่าไม่มีทางรอด จึงสั่งให้ลูกชายนำร่างของตัวเองไปถ่วงกับน้ำและกำชับบอกจอร์จว่าลูกเป็นคนมีพรสวรรค์และจะหาทางรอดออกไปได้ จอร์จตัดสินใจทำตามคำขอสุดท้ายของพ่อของเขาและเริ่มภารกิจดำน้ำด้วยตัวคนเดียว เขากับ rebreather อันสุดท้ายที่คุณพ่อมอบไว้ ได้พาตัวเองดำน้ำออกไปจนไกล ในระหว่างทางเขาก็เห็นร่างของไอ้เจ้าคอนอนจมน้ำอยู่ด้วย แต่เขาก็ไม่ได้สนใจ จอร์จว่ายผ่านความมืดไปจนถึงทางแคบๆ ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะเป็นทางตัน และเขาก็ได้อาศัยออกซิเจนอันเล็กน้อยที่ลอยเป็นช่องอยู่ไม่กี่มิลเพื่อต่อลมหายใจประทังชีวิต แต่ปริมาณออกซิเจนที่ได้น้อย มันก็เริ่มทำให้เขาเห็นภาพหลอน นั่นก็คือคุณพ่อที่ได้มาบอกกับลูกชาย ว่าตอนนี้ลูกใกล้จะถึงทางออกแล้ว พยายามอีกนิดเดียว เมื่อจอร์จลืมตาขึ้น เขาก็พบกับทางออกจริงๆ เขาได้รวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย พุ่งกระโจนไปยังซอกก้อนหิน ซึ่งมันนำพาเขามาโผล่อยู่ที่ชายหาด โดยที่ในตอนนั้นก็มีคนวิ่งมาช่วยเหลือเขาด้วย และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ The Sanctum ดิ่งท้าตายก็ได้จบไว้เพียงเท่านี้ ใครชอบสปอยอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับ โดยการกดคนละ1ไลค์นะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในเรื่องหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ